สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมอ้นอัครวัฒน์ครับ
และผมไต้ฝุ่นตากเพชรครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับ ครบเครื่องเรื่องยานยนต์นั่นเองครับ
ออกอากาศทางช่อง เจ็ดHD นะครับ วันพุธนะครับ เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า หลังจบรายการประเด็นเด็ด เจ็ดสีครับ
นะฮะคุณฝุ่นครับ วันนี้เราโชคดีมากๆนะที่เราได้มาเจอกัน
ครับ อ่า
และเราโชคดีอีกด้วยที่เราได้ทำรายการนี้ด้วยกัน
ใช่
แต่ทำไมวันนี้เรามาทำงานด้วยกัน แล้วเราแต่งตัวไม่เหมือนกันครับ
คุณไม่อ่านไลน์ไง ผมไลน์หาคุณแล้วไง
<laughs> เอาครับวันนี้ฮะเป็นวันพิเศษมากๆนะครับที่ครบวนรอบครบ
ใช่
หนึ่ง ปีแล้ว กับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะคุณรู้เปล่าว่างานนี้เขาจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่
อืม สี่สิบเอ็ด ครับ
อ้าวทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมอ่านป้ายออกครับ
<laughs>
แล้วก็ปีนี้เขามากับคอนเซปต์ครับ
ครับ
จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคตครับ ซึ่งอ้นก็จะสังเกตนะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารถ
อืม ครับ
อี วี หรือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลย ซึ่งภายในงาน
ใช่
Motor Expo ในปีนี้เขาก็ขนรถจากค่ายแบรนด์ดังมาให้ชมกันแบบฉ่ำๆคับคั่งเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับ และนอกจากรถ อี วี แล้วเนี่ย รถสันดาป รถไฮบริด
อืม
ก็ยังเอามาโชว์ในงานนี้อีกนะครับ เถียงไม่ได้
ครับ
รถ อี วี มาแรงมาก แต่ว่ารถสันดาปหรือว่ารถไฮบริดก็ยังมีนะ
ใช่ อืม
ภายในงานนี้ก็คือเอารถสันดาปแล้วก็รถไฮบริดเนี่ยที่มีเทคโนโลยีล้ำอนาคตตรงกับคอนเซปต์ของงาน
ใช่
Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้เลย ภายในก็มีอีกเยอะมากมาย
อืม ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เพื่อนอ้นพร้อมแล้ว
ครับ
เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
และตอนนี้นะครับ ฝุ่นก็อยู่ที่บูธ BYD DENZA นะครับ ในงาน Motor Expo วันนี้เราจะคุยกับผู้บริหารดูนะครับ ว่าไฮไลท์ของบูธนี้มีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฝุ่น
ครับผม
ครับสำหรับปีนี้เองนะครับของทาง BYD เราเนี่ยครับเราก็ได้จับจองพื้นที่นะครับของในงานเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับซึ่งเรามี
ครับ อืม
สาม แบรนด์ที่เรามาเปิดของครั้งนี้ก็คือตัว BYD เองนะครับ
ครับ
กับของตัว DENZA ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เปิดตัวไปเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวที่เป็นตัวเอ่อ BYD เราเองนะครับ
ครับ
เราก็จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับในงานนี้ก็คือตัว Sealion เซเว่น
ครับ
นะครับซึ่งเป็นตัว ซี เอส ยู วี ทรงสปอร์ตนะครับไม่ใช่มีแค่เฉพาะเพียงเฉพาะรถตู้อเนกประสงค์หรือตัวรถ
ครับ
เอ็ม พี วี เรายังมีตัวรถเก๋งนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้า
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือตัว
ครับ
เอ็น เซเว่น แล้วก็ตัวที่เป็น แซด ไนน์ จี ที
ครับ
ทรงสปอร์ตของเรา
เมื่อกี้ผมลองนั่งและข้างในเนี่ยหรูมากๆเลยครับ
ครับ ใช่ครับก็กลุ่มต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าทางฝั่ง BYD เราเองเนี่ยเราเริ่มนะครับนำรถที่มีโมเดล line up มาครบถ้วนพร้อมกัน อีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากขอโปรโมทนะครับก็คือตัวที่เป็น
ครับ
Sealion หก ที่ไม่ใช่รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะเป็นเทคโนโลยีของเราเขาเรียก ดี เอ็ม ไอ หรือ Plug-in Hybrid
ครับ
อ่าก็คืออะไรก็คือการที่อ่าสามารถที่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็ใช้เติมน้ำมันได้ด้วยนะครับใช่มี
มีสองระบบเลย
สอง ระบบเลย โดยที่การเติมน้ำมันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราของทาง
ครับ
BYD เองเนี่ยเป็นผู้นำด้านของด้าน Plug-in Hybrid
ครับ
นะครับที่สามารถที่เอาตัว อของตัวน้ำมันเนี่ยมาปั่นให้มีพลังงานเติมเข้ามาในตัวแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นความประหยัดน้ำมันเนี่ยจะดีมาก
ครับ สำหรับเวลาของรายการ Motor Channel ครบเครื่องเรื่องยานยนต์เทปพิเศษในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันนะของอ้นแล้วก็ของไต้ฝุ่นนะครับในช่วง Star Dive นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า แห่งนี้นะครับวันนี้ผมอ้นอัครวัฒน์ครับ
และผมไต้ฝุ่นตากเพชรครับ
ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย